ปีใหม่แล้วใครชอบตั้งเป้าหมาย New Year Resolutions ปณิธานปีใหม่ปีใหม่คนใหม่นะเอาเล่มนี้ไปอ่านเลยเพราะว่าอ่านจบแล้วอะไฟลุกแน่นอนเพราะรอบนี้แหละเราจะทำสำเร็จแล้วถ้าให้รีวิวสั้นๆนะคือเล่มเนี้ยคือกระชากสติตั้งแต่เริ่มอ่านอ่านไปเรื่อยๆอะก็รู้สึกมีพลังแล้วก็มีความมั่นใจมากขึ้นตอนนี้อ่านจบแล้วคือรู้สึกว่าเป็นตัวเองที่ดีขึ้นแล้วอะขนาดยังไม่ได้เริ่มทำตามเลยในเล่มอาจจะพาเราไปค้นหาเป้าหมายของตัวเองด้วยพาไปดูว่าที่จริงแล้วว่าอะไรที่เป็นแรงขับเคลื่อนแล้วก็เป็นเชื้อเพลิงให้กับเราแล้วเล่มเนี้ยคือมันอ่านเพลินแบบอ่านได้เรื่อยๆอะมันรู้สึกว่าเหมือนเป็นเรื่องส่วนตัวมากๆเพราะว่ามันตรงกับเราหลายเรื่องมากๆเหมือนเขียนมาเพื่อเราเลยแบบนั้นแล้วมันไม่ได้รู้สึกเหมือนอ่านหนังสือ how to มันเหมือนมานั่งคุยกับเพื่อนอะที่เคยเป็นแบบเรามาก่อนเคยพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วก็เจอปัญหาคือเขาเคยทำมาก่อนเจออุปสรรคแหละแล้วก็ตอนนี้รู้แล้วนะว่าจะทำยังไงก็จะมีวิธีหนึ่ง สอง สาม สี่ก็จะค่อยๆเล่าเราจะได้ไม่อองไปซะก่อนเนี่ยคือรีวิวสั้นต่อไปขอพูดต่อคือถ้าจะบอกว่าเล่มนี้ดีแค่ไหนอะอยากให้ดูจาก sticky note ที่แปะไว้คือน่าจะเยอะที่สุดในชีวิตแล้วคือแปะจนสีแดงอะหมดไปจะสองแผงละคืออ่านแล้วประทับใจคนเขียนมากอะเขียนเพื่อให้เราอะเข้าใจตัวเองแล้วจะได้ตั้งเป้าหมายที่เหมาะกับตัวเองหลายคนอะอาจจะรู้จักการตั้งเป้าหมายแบบหลัก สมาร์ท แล้วแล้วก็อาจจะอยากรู้ว่าเล่มเนี้ยเหมือนไหมบอกเลยว่าวิธีการเล่าอะไม่เหมือนแต่ว่าไอ้หลักเนี้ยนั่นแหละมันจะแฝงอยู่ในทุกๆ step ทุกๆขั้นตอนที่เขาเล่าที่เขาให้มาและการเล่าอะเล่าสนุกคนเขียนเนี่ยเป็นนักเขียนเป็นเจ้าของบริษัทที่จะต้องไปพูดไปเป็นวิทยากรในหลายๆที่แล้วก็เป็นสามีแล้วก็เป็นคุณพ่อคือเขาอะเล่าเรื่องของตัวเองอะให้เราฟังเราอ่านแล้วเรารู้สึกว่าเหมือนเขาก็เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งเหมือนเขาเป็นคนที่ไม่ได้ประสบความสำเร็จเท่าไหร่เขาก็เป็นคนที่ไม่เก่งคนหนึ่งเป็นคนที่มีปัญหาต้องจัดการทางที่เขามียอดขายหนังสือรวมมาแปดแสนเล่มแล้วอะแต่เขาก็ยังเขียนให้เรารู้สึกว่าเขาก็คล้ายๆเราเนี่ยแหละ relate กันได้ตัวอย่างที่เขายกมาให้เห็นอะมันก็จะเป็นเรื่องธรรมดาทั่วไปที่เราว่าหลายคนอะก็เจอปัญหาเหมือนกันอย่างเช่นเขาเป็นคนที่เครียดกับการทำงานตลอดเวลาจนทำนิสัยไม่ดีจนมีปัญหากับที่บ้านกับครอบครัวกับภรรยาจนต้องตั้งเป้าหมายว่าจะต้องใจดีกับครอบครัวปีละสามร้อยหกสิบห้าวันตั้งเป้าหมายว่าจะออกกำลังกายทุกวันแล้วก็ทำไม่ได้ล้มเลิกหรือว่าการไม่ยอมจัดการเรื่องการเงินสักทีเพราะว่ากลัวแล้วก็ผัดไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเราว่ามันเป็นปัญหาที่หลายคนอะเจออยู่แล้วเข้าใจได้แล้วในการอ่านปัญหาของเขาการอ่านเรื่องราวของเขาหรือว่าตัวอย่างของคนอื่นๆมามันก็จะทำให้เรามองเห็นตัวเองในนั้นด้วยก็จะรู้สึกว่าเออเราก็เจอปัญหานี้เหมือนกันแล้วเขาก็จะให้วิธีแก้ไขมาแล้วเราชอบเล่มนี้มากตรงที่ว่าเขาจะช่วยให้เราค่อยๆขุดลึกลงไปในตัวเราเพื่อไปเจอว่าเรื่องอะไรที่เป็นเรื่องสำคัญเกี่ยวกับเราก็จะได้เอามาเป็นเป้าหมายแล้วก็เป็นแรงผลักดันให้เราทำเป้าหมายให้สำเร็จได้สรุปเลยคือดีมากอะเล่มเนี้ยแล้วเนื้อหาคือมันสำหรับเรามันไม่ได้หนามากขนาดนั้นแต่ว่าเหมือนมันรวมเรื่องสำคัญเยอะมากจนทำให้เหมือนเราอะได้อ่านหลักใจความหลักๆของหลายเล่มหนังสือหลายเล่มอะยัดอยู่ในเล่มนี้แล้วอ่านก็สนุกด้วยคือดีขนาดนี้แล้วทุกคนจะรออะไรอะซื้อแล้วก็ไปอ่านเถอะปีใหม่นี้จะได้ดีขึ้นไปด้วยกันอยากให้ทุกคนได้อ่านจริงๆแต่ว่ายังไงเดี๋ยวก็จะหยิบเรื่องมาเล่าอีกแหละไปอ่าน